มันเยี่ยมไปเลย ซิงเซียนจินซื่อเซียนเหยียน ใช่ตานี้ฉันชนะแน่แน่ เดี๋ยวฉันโชว์ฝีมือให้นายดู เฮ้ย เฮ้ย
ไข่เจียวสำหรับมื้อเช้านั่นของโปรดนิวยอร์กเลย ส่วนของปัง
จริงๆทำการบ้านไปด้วย
คงจะถูกใจมาก
ดูไปด้วยแล้วก็ทำการบ้านไปด้วยลูก นมชมพูกินให้หมดอะ
นายมาทำอะไรตรง
ทำไปเนี่ยดินสอ ทำให้ละ
พ่อจะออกไปทำธุระ3 วัน ลูกจะเจออาหารเช้าในตู้เย็น ไข่เจี
เนี่ยกลับมาก็จะอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็จะดูแท็บเล็ตดูอยู่อย่างนี้แหละ
ผักทูน่าสำหรับวัน
ไม่สนใจอะไรเนี่ยดูเนี่ย
ส่วนวันที่สาม พ่อหวังว่า